สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับมาอยู่ที่บ้านหนองปิ้งไก่ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ สวัสดีครับพี่ทศภาคครับ
ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้กำลัง จะแพ็คข้าวครับแพ็คข้าว ไรซ์เบอร์รี่นะครับ กับข้าวลืมผัวนี่เป็นของผลิตภัณฑ์ของชุมชนหนองปิ้งไก่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นข้าวปลอดสารครับเป็นข้าวอินทรีย์ช่วงปรับเปลี่ยน กำลังจะพัฒนาเป็นอินทรีย์ 100% ในปีต่อปีกำลังขอครับ แล้วก็ใช้ ตรงนี้ก็เป็นของสนับสนุนโดยของ ชาวนาวันหยุดนะครับเพื่อทำโครงการร่วมกับชาวนาวันหยุดเรื่องแกงข้าวนะ แล้วก็มีเลี้ยง มีเลี้ยงแหน่แดงปล่อยแหน่แดงไปแล้วก็มีการแกงข้าวใช้ลีดเดอร์นะครับ จะมีลีดเดอร์วันนี้บ่มีสินค้าบ่มี น้องมันยืมไปใช้ครับตอนนี้ ใช้ลีดเดอร์อยู่แล้วก็เป็นแกงข้าวทำเปียกสลับแห้งครับ
แล้วถ้าสนใจจะสั่งข้าวกินนี่ติดต่อได้ที่ไหนครับ
อ๋อตรงนี้แหละครับเบอร์โทรอยู่ข้างหลังนะครับ ศูนย์ข้าวชุมชนหนองปิ้งไก่นะครับมีของ 0899609868 นะครับ ตรงหลัก
089
960
960
9868
9868
ครับชื่อทศภาคนะครับเนาะ
ถ้าสนใจกินข้าว
ครับ
กล้องสีสดใหม่
ครับ
ติดต่อพี่ทศภาคตาลานได้เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ